สวัสดีครับลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ รายวิชาพละศึกษานะครับกับคุณครูวิชิตในสัปดาห์นี้ก็เจอกันเช่นเคยครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะครับ ด้วยท่า planking คือท่าค้ำยันนะครับ เพื่อทดสอบสมรรถภาพร่างกายของกล้ามเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อแขนนะครับ จะเป็นยังไงนั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปทดสอบพร้อมกันเลยครับ ลูกๆนักเรียนครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบนะครับ สมรรถภาพร่างกายกันเช่นเคยนะครับ เราจะต้องมีการอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ เพื่อที่จะลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะครับสำหรับการอบอุ่นร่างกายในวันนี้นะครับ วิธีการทำดังนี้นะครับ นักเรียนยืนนะครับก้าวขาเช่นเดิมครับเสมอกับหัวไหล่นะครับ เราจะ อบอุ่นที่แขนก่อนนะครับ ยกแขนขึ้นนะครับหนึ่งข้างข้างซ้ายก็ได้ เอามือไขว้ไปด้านหลังศีรษะครับ เอามืออีกข้างหนึ่งครับ มาจับบริเวณข้อศอกนะครับ แล้วก็โน้มตัวไปครับนับ10วินะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10วิครับ จากนั้นครับ ก็ใช้แขนอีกหนึ่งข้างครับ ยกขึ้น เอามือไปไว้ด้านหลังศีรษะนะครับ ใช้มือนะครับ กดข้อศอกครับโน้มตัวไปนะครับ10วิเหมือนกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือแขนนะครับ ต่อไปเป็นขาครับ เรา ยืนหันหน้าไป ทางทิศใดทิศหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามือจับไว้ที่หัวเข่าครับ โน้มหัวเข่านะครับ เอาใช้มือกดแต่ขาหลังตึงนะครับ ขาหลังตึงใช้มือกดหัวเข่าไว้ประมาณ10วิครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จากนั้นสลับข้างครับ สลับข้างมาฝั่งนี้นะครับ เช่นเดิมครับ10วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผม ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับอวัยวะอีกหนึ่งส่วนที่เราต้องใช้คือข้อเท้านะครับให้นักเรียนยืนตรงนะครับ แล้วเขย่งข้อเท้านะครับ เป็นเวลา10วินาทีนะครับ ยืนตรงครับ แล้วก็ยืดตัวเขย่งขึ้นแบบคุณครูนะครับ3 2 1เขย่งขึ้นครับ แบบนี้นะครับ เป็นเวลา10วินาทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้ก็คือการวอร์มร่างกายก่อนที่จะไปทดสอบนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเราไปทดสอบกันเลยครับครับลูกๆนักเรียนครับพร้อมกันหรือยังครับสำหรับการทดสอบสมรรถภาพร่างกายท่า planking นะครับ ทำไม่ยากครับปกติแล้วเขาจะทดสอบกันอยู่3เซตนะครับเซตละ10วินาทีนะครับก็เป็น30วินาทีแต่สำหรับลูกๆนักเรียนประถมพวกเรานะครับวันนี้ครูจะให้ทดสอบแค่2เซตเซตละ10วินาทีนะครับวิธีการทดสอบนักเรียนไปหาพื้นราบในลักษณะนี้นะครับทดสอบไม่ยากครับ วิธีการทดสอบดูวิธีการสาธิตนะครับ นักเรียนนะครับ ในลำดับแรกนะครับ นักเรียนเอามือดันพื้นไว้ในลักษณะนี้นะครับแต่ว่าวิธีการทดสอบเราจะไม่ดันพื้น เราจะใช้แขนนะครับค้ำยันในลักษณะนี้นะครับ10วินาทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ อันนี้ก็เป็น1เซตนะครับอันนี้เป็น1เซต <laughs> ให้นักเรียนทำ2เซตเดี๋ยวครูทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง2เซตก็หมายถึง2รอบนั่นเองนะครับเอาครูมาฝั่งนี้บ้างครับ นักเรียนนะครับหาพื้นที่ราบนะครับใช้ข้อศอกหรือท่อนแขนนะครับในการค้ำยันนะครับใช้เท้ายันไว้แขนตึงขาตึงนะครับ10วินะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วนะครับ2เซตเซตละ10วินาทีนะครับเซตที่2ครูก็จะเป็นสั่นๆหน่อยนะครับ <laughs> ก็ฝากลูกนักเรียนได้ทดสอบสมรรถภาพเสร็จแล้วถ่ายคลิปส่งครูด้วยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับลูกๆนักเรียนครับหลังจากที่เราทดสอบสมรรถภาพร่างกายท่า planking นะครับซึ่งเป็นการทดสอบสมรรถภาพร่างกายของกล้ามเนื้อหน้าท้องเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะครับสามารถส่งงานได้3ช่องทางเหมือนเดิมนะครับทางกลุ่ม LINE กลุ่ม Messenger นะครับ หรือส่งที่ LINE หรือ Messenger ส่วนตัวคุณครูนะครับก็ฝากลูกๆนักเรียนได้ออกกำลังกายบ่อยๆด้วยนะครับเพื่อการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย